ก็กลับสวัสดีครับผมก็อยู่ช่องเอิร์ธเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเล่นออนผีไอตัวที่มันอยู่ในเงาเนอะแบบคือมันน่ากลัวดีนะผมก็ลงมาเล่น แล้วก็จะเป็นซีรีส์ร้อยวันนะผมกับมันนะผมแล้วคือวิกฤตผมคือต้องฆ่ามันให้ได้นะผมโอเคปะมาเรื่อยๆผมมาชิวๆนะผมชิวๆปึ๊บไปเอาโอเคของผมแต่เราไม่อยู่ท่าโอเคผมเลยยาวตอนนะอ่านคลิปตอนนี้นะให้ช่องช่องผมแบบไม่มีเด็กออกเลยนะประมาณนี้ผมประมาณนี้โอเคครับโอเคเรียบร้อยนี่เนี่ยเฮ้ยแล้วหมูมีฮิโร่บายเฮ้ยแล้วตีตายด้วยไงเฮ้ยผมลงมอดผีนั้นด้วยฮีโร่บายครับอันนี้ก็เป็นไปเนี่ยเป็นเปล่ามันจะเป็นเป็นไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยเออไม่เป็นมอดเนี่ยผมไปเล่นโปรสิตมาไงมียังหลอดโอเคตัดไม้ตัดไม้เดี๋ยวไปทำบ้านนะผมนะรีบโอเคประมาณนี้เรื่อยๆผมเรื่อยๆผมเป็นคนชิโอเคก็ได้อยู่นะเรื่อยๆเรื่อยๆผมเรื่อยๆโอเคปึ๊บเออได้ละโอเคแล้วก็เอาทันอยู่ปะในหมวดในหมวดปกติโอเคประตูผมอยู่ฝั่งนี้นะประตูใช่ประตูอยู่ฝั่งตัวอะไรมาเล่นกับผมทำไงไม่ไหวนะพี่ชายโอเคโอเคโอเคครับโอเคเอาเนื้อไปย่างแล้วโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวมันกลางคืนอยู่ไงใครจะกล้าออกไปเล่นกับมันอ่ะอาวุธผมก็ไม่มีมีแค่ดาบแท่งเดียวจะไปลุยกับมันได้ไงเนี่ยโอ้ได้เนื้อมาแล้วครับผมเนื้อเนื้อเนื้อไก่ครับกินเลยหิวอยู่พอดีโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไม้ออกมาแล้วก็ไปเก็บนะเก็บปุ๊บเอาเนื้อมาสี่หยดโอเคโอเคมาอุ้ยเฮียยิงโคตรใกล้เลยโหเวนโอ้โหเออสวัสดีครับพี่ทำอะไรครับผมอะพี่อู้ฟูซ่าอู้อุ้ยหายโอเคผมให้ปูปูปูพื้นดีกว่าเลยก็จะปูอยู่แล้วปูพื้นแล้วกันโอเคประมาณนี้ครับผมปูกวน โอเค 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 ประมาณนี้ครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ โอเคเสร็จแล้ว เคลียร์ก่อน แต่ไฟ อู้ไม่หลอกไม่หลอกไม่รู้อะดูข้างหน้าดิ นั่นอะ โอ้ย ค่ำคืนนี้ดูส่งแล้ว <laughs> ดูส่งแล้วผมไม่ได้ทำอะไรคืนเนี้ย มันก็หิวปากอยู่นั่นนะโอ้ เป็นไรวะ หิวปากอยู่นั่นแหละ เราว่าจะทำไอ้นี้เพิ่มเดี๋ยวกลางคืนมันจะมืดขนาดนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ประมาณนี้นะกัน ประมาณนี้ก็เก็บไปก่อน โอเค ได้อยู่นะ มันเป็นบ่อไปแล้วข้างๆบ้านผมเป็นบ่อไปแล้ว เชี่ยแท้ แล้วใครจะกล้าออกไปหาของกินมาให้ตาย ไม่ใช่อะไรผมผมผมจะออกไปจริงอะเพราะว่าแต่ ไม่เช้าผมต้องเซฟบ้านอะว่าไงดีวะ โอเค มันก็กลางคืนอยู่ไง แต่ว่ามันไม่เช้าอะ เช้าเถอะพี่ ตั้งนานแล้วนะ โอเคแล้วเหมือนจะเช้าเลยนะ ยี่ในถึงเช้าทีโอ้โหไม่เงย คอยมาสิบปียังไม่เช้าเลยให้ตายเถอะ แล้วคือคือผมออกไปไม่ได้แล้วมีตัวไอ้ไอ้นั่นน่ะอยู่ข้างนอกแล้วใครจะกล้าไปเล่นกับมันอ่ะ คิดดูว่าผมเช้ากำลังมันแตกโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะเอ้ยไอ้ไม่โดน โอ้ย creeper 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 ก็จะเข้ามาหาผมไอ้ตัวนี้ก็เป็นไอ้นั่นอ่ะไอ้อุ้ย Herobrine อุ้ยอุ้ยวับอุ้ยเฮียคนหลอนอ่ะ โอ้โห creeper สองตัวเลยเหรอ โอ้โห คือคือเราจะเอาเนื้อแกะเอาได้ปะเอาได้เอาได้เอาได้อยู่เอาได้อยู่โอเค โอ้ชีวิตรันทดจัดเลยผมเนี่ยโอ้ โอ้ ไปยังไอ้ไอ้ไอ้ Herobrine ไปแล้วไอ้แต่ว่าผมไอ้นี้ครับ ไปหาแกะเพิ่มดีกว่าผมว่าเนี่ยตอนเนี้ยขาดแคลน แล้วหาไม้ด้วยเดี๋ยวผมต้องรีบทำประตูอะตอนเนี้ยเดี๋ยว โอเคโอเค โอเคได้อยู่นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมปะ แต่เราจะไปหาอันนี้ด้วยหาแกะนะครับ แต่เราไม่รู้จะเจอไหมนะไม่แน่ใจ แถวนี้คงบ่มี มีเป้า ได้เดินเวียนเวียนอยู่อย่างเงี้ยผมเนี่ย ไม่เจอจริงดิโหทำเป็นเห็นเป็นป่าแล้วเนี่ย เจอน้องวัวสองตัวกินจู้ ตรงมีตัวนึงนะเป็นฮีโร่บายอ่ะตัวนึงอ่ะมีปะ นี่นี่แน่ว่านี่ใช่ว่าใช่ ฮีโร่บายปะ ว่าใช่อ่ะตีไม่ตายอย่างงี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาดิ เอาดิ Herobrine เหรออืมเป็นเป็นวัวเป็นควายอะไร Herobrine แล้วผมจะหาน้องแกะเจอเมื่อไหร่เนี่ยเอาดี เวียนข้างๆก็น่าไปอยู่นะแต่แต่ว่า มันจะไม่มีแบบลงไปเวียนนู้นว่ะ บ้านผมอยู่ฝั่งนู้นนะผมต้องค่อยไปดูเอาเป็นไร เฮ้ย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  อาลูทั้ง Herobrine ทั้งระเบิดโอ้ creeper เต็มไปหมดโอ้ ชีวิตลงทดโอ้โห ไม่เจอเลยโหให้ตายเถอะแล้วผมจะทำอะไรได้เนี่ยครับเตียงก็ไม่ได้ เจอในน้อง creeper รู้ นั่นคือเราเราจะหาเตียงไงแล้วแบบอันนี้ด้วยคุณดู เราไม่มีจุด save ไงตอนเนี้ย ไม่ไหวมีน้องหมูสองตัวตรงนี้นะผมนะ อาจจะเป็น Herobrine ได้ใครจะรู้อะ เออจริงเหรอ Herobrine นี่ไม่ใช่ปะ ว่าสองตัวเลยเหรอ Herobrine เวน เฮ้ยเอ้ยล่วงล่วง ไม่มี ฮัลโหลผมต้องกลับไปที่เดิมแล้วทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันทีหลังผมไปจบ part ตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวไปฆ่าประตู โอเค <laughs> คือไม่ได้ทำอะไรเลย part นี้คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยเกิน กลับไปที่เดิมนะกลับไปที่เดิม โอเคกลับไปที่เดิมนะ อยู่ฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนู้นบ้านผมอะ เดินตรงไปก็เจอแล้ว นี่อู้เจอเกะอู้โชคดีเดินมาเจอพอดีสองตัวโหสวยงามว่าผมไม่มีเตียงไงเมื่อกี้ เห็นบ่นไม่มีเตียงนี่ได้เลยนี่ไปนะตัวนึง ฮู Herobrine ฮูเกือบเกือบแล้ว โอ้เป็นแสงมืดตึ๊บปือ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ไม่นึงขอเคลียร์ขอเคลียร์ โอเคผมนี่ผมจะมานะผมนะ คือบ้านผมอยู่กลางน้ำนะผม ไอ้บ้านเดิมคือผมหาไม่เจอนะบ้านเดิมผมเดินหลงมาเองนะผมนะ บ้านเดิมผมหายไปแล้วผมก็ต้องทำใหม่เลยนะเนี่ย ใช่ผมต้องทำใหม่นะครับ เดี๋ยวอยู่ทรงไหนอยู่ทรงไหนดี เราเอาทรงไหนดีคุณดูเอาทรงไหนดี ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะทรงทรง A ทรง A นี่ประมาณนี้ประมาณนี้สักสี่บล็อก เออประมาณนี้แล้วก็ เออเหมือนเมื่อกี้เลยบ้านผมเหมือนเมื่อกี้เลย เออจบข่าวแล้วแบบนี้โอ้ โอเคประมาณนี้ครับผม ปึ๊บ อืม โอเคครับผม คือประมาณนี้นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเคประมาณนี้ ปึ๊บ ห่างบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคประมาณนี้ผมบ้านเดี๋ยวทรงบ้านก็ไม่ ไม่แย่นะครับทรงบ้านไม่แย่ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ ปึ๊บ โอเคทางออกบ้านก็อยู่ทางนั้นเลย โอเคครับผม แต่เหมือนจะค่ำแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวครับเตียงรอเลยไหม ถ้าค่ำนี่คือผมลงที่ครับเตียงรอนะครับเพราะกลางคืนนี่อันตราย โอเค เคลียร์เคลียร์ก่อน ค่ำจริงเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนึง มันจะค่ำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เดี๋ยวครับเตียงก่อนผมครับเตียงก่อนนะ เอ้ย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  เวนทอมบี้พายโอ้มันจะมาตอนนี้เพื่อนไป ไปอย่าเข้ามาไป อือหือ เออเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง ให้ไวเลยครับเตียงก่อนครับเตียงก่อน นอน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  save save โอเคผมเจอกันตอนเช้าครับผม ก็โอเคแล้วผมแล้วนี่คือบ้านเดิมของผมนะผมเพิ่งเพิ่งไปโดนอะไรมาตุยนะตุยเย่นะครับ นะครับผม โอเคนี่ก็อยู่ในบ้านผมแล้วครับโอ้ ผมหาอยู่ตั้งนานแทบไปหานานเลยเจอในที่สุดก็เจอสักที แต่แต่เตียงเราไม่มีอะดิเดี๋ยวผมคาบเตียงไปอยู่นู่นอ่ะไม่ได้เอามาเกินเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยค่อยเล่นหลังเกมแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดให้คนดูนะครับ โอเคผมก็คาบประตูก่อนครับประตู ประตู อุ้ยประตูครับอยู่นี่ครับมาสวยงามประตู คือความจริงผมยังจะอยู่ตรงนู้นนั่นแหละแต่ว่ามันมันไม่เสี่ยงก็จริงอะ คือไอ้กระจกผมไม่มีนะผมจะคราฟเป็นรั้วนะไอ้ ไหนว่ารั้วกัน กันทุกสิ่งอะไหนว่า รั้วกันทุกสิ่งแต่ไม่กันไม่กันผีนะ เสียเลย โอเคประมาณนี้ครับผม คราฟเลยแล้วกันมันจะพอไหมเนี่ยไม่รู้พอไหมครับเอาสักสามสิบชิ้น โอเคประมาณนี้ครับผมนะ ประตูคืออยู่ไม่นั้นไปเลยประตูผมไม่นั้นนะอยู่นั้นเลย โอเค ปุ๊บ โอเคประมาณนี้ครับผม โอเคประมาณนี้ผมขอเก็บก่อน โอเคก็ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบาย